จะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างหลังจาก TIC Thailand ใกล้จะกลับมาจัดส่งอีกครั้ง ระวังไม่มีรอบเก็บตกหากไม่มาหรือมาไม่ทัน เอกสารไม่มีหรือมีแต่ไม่ครบ ถือว่าสละสิทธิ์การไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 พฤษภาคม 2567 กลางเดือนพฤษภาแล้วนะครับ หลายท่านสอบถามเข้ามาว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมาจัดส่ง ก็ต้องพูดได้แค่ว่าใกล้แล้วนะครับ TIC Thailand ใกล้จะกลับมาจัดส่งแล้ว เพราะโควต้าจัดส่งในปีนี้จำนวน 5,000 คน ซึ่งคาดว่าจะมีการจัดส่งในช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนธันวาคม 2567 เงื่อนไขก็คือให้ไปทำงานที่อิสราเอลในพื้นที่โซนสีเขียวเท่านั้น ถ้าจะถามแบบฟันธงไปเลยนะครับว่าเดือนพฤษภาคมจะมีการจัดส่งไหม ช่อง Lungnoi ขอฟันธงเลยนะครับว่าไม่มีการจัดส่งในช่วงเดือนพฤษภาคมอย่างแน่นอน สิ่งที่จะมีความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือกลางเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ยังไงเดี๋ยวรอติดตามข่าวสารอย่างเป็นทางการอีกทีนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคนที่รอบินคนที่ผ่านการสัมภาษณ์แล้ว แล้วก็คนที่รอสัมภาษณ์ รอไปตามลำดับคิวที่เขาจัดไว้นะ มีการสุ่มเรียงลำดับคิวไว้ให้ ทั้งรุ่นที่ 17 แล้วก็รุ่นที่ 13 ที่เป็นผู้หญิงด้วยนะ ทุกคนจะต้องเตรียมตัวดังต่อไปนี้นะครับ จะได้ไม่เสียสิทธิ์หากเจ้าหน้าที่เขาเรียกให้เรามารายงานตัวนะ อย่างแรกก็คือเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับ ฟิตร่างกายให้แข็งแรง เพราะเรากำลังจะไปทำงานหนัก ร่างกายต้องไม่อ้วนมากนะครับ อ้วนมากจะวัดยังไงนะครับ เขาวัดตรงที่ค่า BMI ค่า BMI ต้องไม่เกิน 30 นี่คือสิ่งที่โครงการ TIC Thailand เขากำหนดไว้นะ จริงๆต่อให้เราไปช่องทางด่วนนะครับ ที่ไปกับล่าม เขาก็มีการกำหนดค่า BMI เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นใครที่น้ำหนักเยอะนะครับ แล้วก็ค่า BMI เกิน 30 ต้องไปลดน้ำหนักอย่างเร่งด่วน จากคิวไกลคิวใกล้ไปลดได้เลยนะครับ การลดน้ำหนักเป็นสิ่งที่ดี ช่อง Lungnoi ก็มีปัญหานะครับ กับน้ำหนักตัวเองอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยว Lungnoi ก็จะไปลดน้ำหนักเป็นเพื่อนกับทุกคนเหมือนกันนะครับ ปกติในรอบก่อนๆนะครับ เขาก็ไม่ได้ชี้แจงอะไรหรอกว่าคนที่เกินจะให้ทำยังไงนะครับ เขาก็แจ้งแค่ว่าวันที่สัมภาษณ์ต้องไม่เกินนะครับ แต่ในหลักที่เขาอารุ่มอร่วยกันก็คือใครเกินเขาก็จะให้กลับไปลดน้ำหนักนะครับ 3 เดือนแล้วก็กลับมาเจอเขา หากลดน้ำหนักได้นะครับ ก็จะได้รับเข้าสัมภาษณ์แล้วก็ดำเนินการขั้นตอนต่อๆไป แต่รอบนี้อาจจะไม่มีการให้โอกาสนั้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับ ใครที่น้ำหนักเกินก็ไปลดน้ำหนักได้เลยนะ สิ่งที่จะต้องเตรียมตัวต่อมานะครับ ก็คือการไปตรวจประวัติอาชญากรรม ใครที่ในช่วงสงครามนี้หรือว่าในช่วงสงกรานต์พลาดท่าโดนตรวจเมาแล้วขับนะครับ ให้ลองไปตรวจก่อนนะครับ ตรวจว่าตัวเองมีประวัติไหม ถ้าในระบบไม่ขึ้นก็สามารถเอามายื่นกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับ แต่ถ้าขึ้นก็คือหมดสิทธิ์นะครับ จริงๆ ช่อง Lungnoi ก็เตือนแล้วเตือนอีกนะครับ ในเรื่องของการระมัดระวังตัว หากอยากไปทำงานที่อิสราเอล โดยเฉพาะคดีเมาแล้วขับมันเกิดขึ้นได้ง่ายที่สุดเลยนะ สามารถไปตรวจได้ที่เว็บไซต์นะครับ crdcheck.com ของตำรวจนะ ซึ่งเขามีบริการให้อยู่แล้ว สแกน QR Code ตัวนี้ หรือจะพิมพ์เว็บไซต์เข้าไปได้เลยนะ ค่าตรวจจะอยู่ที่ 100 บาท แล้วก็ไปนัดรับได้เลยนะครับ นัดรับตามสถานที่ที่เรากำหนดไว้ เขาจะมีให้เราเลือกหลาย ๆ ที่เลยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านคงเคยเข้าเว็บไซต์นี้แล้วล่ะ เพราะว่าในรุ่นที่ 17 เขาให้เตรียมความพร้อมมานานแล้ว แต่ว่าพอดีมันนานเนาะหลายๆเดือนละที่เราไม่ได้มีการเตรียมตัวเรื่องพวกนี้หลายท่านอาจจะลืมไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเอามาทวนให้ ใครมีข้อสงสัยหรือว่ายังลืมนะครับ วิธีการว่าไปตรวจยังไงก็ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้ แล้วต้องไปตรวจทุกคิวเลยไหมคิวท้ายๆต้องไปตรวจไหมคิวท้ายๆยังนะครับ อย่าเพิ่งตรวจนะครับ รอให้ใกล้ถึงคิวคุณก่อนสัก 3-4 พันค่อยไปตรวจนะ แต่สำหรับคนที่เหลือคิวอีกแค่1,000-2,000ตอนนี้ ที่รอทางเจ้าหน้าที่ประกาศตอนนี้คุณไปตรวจได้เลยนะครับ เพราะว่าใบตรวจประวัติอาชญากรรมมันใช้ได้ ประมาณ 6 เดือนนะครับ เรื่องต่อมานะครับ ท่านต้องเตรียมสภาพจิตใจให้พร้อม หลายท่านนะครับ ไปถึงที่ทำงานอิสราเอลไม่สามารถทำงานได้ บางคนถึงขั้นหลอนเลยนะ เพราะว่าบางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่เหงาละกันนะครับ ไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วเกิดอาการ homesick หลายท่านก็ไม่สามารถทำงานได้ ก็จะถูกส่งตัวกลับได้นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับช่วงที่เรารอคิวอยู่ เราก็คงต้องเตรียมสภาพจิตใจให้พร้อมด้วยนะครับ พร้อมที่จะไปทำงาน เรื่องต่อมาที่เราจะต้องเตรียมตัวก็คือเตรียมช่องทางในเรื่องการเงินครับ แต่ย้ำนะ อย่าเพิ่งกู้ เจ็บปวดกันมาเยอะแล้วนะครับ โดยเฉพาะคนรอบิน เราต้องกู้เงินในช่วงที่เรารู้วันบินนะครับ ที่ชัดเจนแล้ว และสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก แต่มันก็ยากเนาะ ส่วนมากมันก็ต้องทำเรื่องกู้ให้เรียบร้อยก่อน เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ใครที่กู้มาแล้ว หรือว่าใครที่คิดว่าจะต้องกู้ล่วงหน้าก่อนรู้วันบินนะครับ คุณเก็บเงินไว้ อย่าเอามาใช้นะครับ เมื่อไหร่ที่มันมีการเลื่อนบินนะครับ เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรก็ตาม คุณเอาเงินที่คุณเก็บไว้ไปใช้หนี้คืนเขา อย่าเผลอเอามาใช้นะ ใช้ก็ต่อเมื่อเจ้าหน้าที่จะให้โอนเงินในการที่เราจะบินไปทำงานที่อิสราเอลนะ เรื่องต่อมาที่อยากจะให้เตรียมกันก็คือการลาออกจากงาน อันนี้เป็นประเด็นที่หลายท่านเจ็บปวดนะครับ พอมีการเลื่อนบินออกไปไม่มีกำหนด หลายท่านที่ลาออกจากงานมาแล้วก็ช็อกเลยครับ แล้วก็ไม่สามารถกลับไปทำงานที่เก่าได้ โบนัสก็ไม่ได้นะครับ ก็เป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานนะครับ 7-8 เดือนมานี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครกลับเข้าไปทำงานแล้วหรือยังทำงานอยู่ อย่าเพิ่งลาออกนะครับ รอจนรู้วันบินนั่นแหละ หรือถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่แคร์อะไรสักอย่างนะ ลาก่อนวันบินสัก 2-3 วันพอนะครับ ไม่ต้องเอาละไอ้เงินอะไรก็ตามนะครับ ดีกว่าเรามาตกงานแบบเจ็บปวดยาวนานขนาดนี้นะครับ ยังไงรอบนี้เราต้องเตรียมพร้อมประมาณนี้นะครับ เรื่องต่อมาที่อยากจะมาพูดก็คือเรื่องที่หลายๆท่านสอบถามเข้ามานะครับ โดยเฉพาะคนเก่าที่กลับมาช่วงสงครามนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าผมยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะ แต่จากที่ผมแจ้งไปหลายครั้งแล้วนะครับ ว่าหากคุณมีวีซ่ามันยังไม่หมดให้มาแจ้ง re-entry กลับไปทำงานที่อิสราเอลได้เลยนะ รอบนี้อย่าแอบบินไปนะครับ คุณมีวีซ่ามีสัญญาจ้างคุณไปแจ้งที่สำนักงานจัดหางานใกล้บ้านได้เลยนะครับ คุณจะได้จง12ที่จะเอาไว้แจ้งที่ด่านตรวจคนหางานชั้น 4 สุวรรณภูมินะครับ จะได้ไปแบบถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นถ้าหมดแล้วก็ให้ไปติดต่อนายจ้างได้เลยนะ ไม่รู้นายจ้างเก่าจะรับเราหรือเปล่า ถ้าไม่รับก็ลองไปติดต่อล่ามบริษัทจัดหางานเดิมก่อน หากล่ามเดิมไม่รับก็ลองไปติดต่อล่ามใหม่นะครับ กรณีคนเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะติดต่อกับล่ามได้หลายคนนะครับ แล้วแต่ทางล่ามเขาจะรับหรือไม่รับนะ สุดท้ายแล้วติดต่อทั้งนายจ้างทั้งล่ามไม่มีใครสนใจไม่มีใครอันนี้เลยนะครับ ตกลงคนเก่าจะต้องทำอย่างไรนะ หากเขาประกาศอย่างเป็นทางการเดี๋ยวช่อง Lungnoi จะเอามาแจ้งให้ทุกคนทราบแล้วกัน แต่ตอนนี้ไม่มีนะครับ ก็เลยต้องพูดในสิ่งที่ผมรู้ได้เพียงเท่านี้นะ ก็ขอย้ำเป็นครั้งสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายนะครับ ไหนๆก็ทำคลิปนี้ขอช่วงท้ายอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่าการไปทำงานที่อิสราเอลกรณีคนใหม่ต้องสมัครผ่านโครงการ TIC Thailand เท่านั้น เพราะมี MOU ระหว่างทางรัฐบาลไทยกับรัฐบาลอิสราเอลนะครับ มีการทำ MOU ในเรื่องงานเกษตรด้วยกัน เพราะฉะนั้นไม่มีเส้นทางด่วน ไม่มีการสมัครผ่านล่าม ไม่มีสมัครตรงกับบริษัทที่ดีลตรงกับนายจ้างได้ ไม่มีทั้งนั้นนะครับ ระวังโดนหลอกลวงด้วย ท่านจะเสียเงินฟรีนะครับ ขอเตือนอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด คุณเตรียมตัวได้เลย ไม่ต้องรอทางเจ้าหน้าที่ประกาศอะไรนะครับ หากเจ้าหน้าที่ประกาศอะไรมา คุณก็ดูว่าตรงกับที่ช่อง Lungnoi บอกไหม หรือหากมีอะไรที่เพิ่มเติม คุณก็เตรียมตามที่เจ้าหน้าที่แจ้ง หรือมีอะไรที่มันขัดแย้งกับสิ่งที่ช่อง Lungnoi บอก คุณก็ค่อยไปเชื่อในสิ่งที่เจ้าหน้าที่บอกนะครับ แล้วทางช่อง Lungnoi ก็จะเอามาแก้ให้อีกทีนะครับ ในเมื่อเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้แจ้งอะไรเรื่องเตรียมตัวนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องทำคลิปนี้ออกมาให้ทุกท่านได้เตรียมตัวกันก่อน เพราะสิ่งที่ผมกังวลที่สุดนะ เพราะคำพวกนี้มันกำลังจะกลับมาแล้วนะครับ หากไม่มาหรือมาไม่ทัน เอกสารไม่มี เอกสารไม่ครบ จะถือว่าสละสิทธิ์ เมื่อมันกลับมาใครไม่ได้เตรียมตัวนะครับ ใครมาไม่ทัน ใครไม่รู้เรื่อง ใครไม่มีเอกสาร นั่นคือโดนตัดสิทธิ์อย่างแน่นอนนะครับ ช่อง Lungnoi ไม่อยากให้ใครโดนตัดสิทธิ์นะครับ รอกันมายาวนานขนาดนี้นะครับ อยากจะให้ทุกคนมีสิทธิ์ในการไปทำงานที่อิสราเอล ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ ยอดติดตาม ยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ